ไม่เน้นสีสันครับ เน้นอร่อยครับผม
หอม
วันนี้โค้ชบอมครับ จัดมะหมี่โคราชที่ส่งมาให้เราครับ เลี้ยงเด็กเกือบ 10 กว่าคน 20 คน
น้อยซอยด้วย
ฝีมือวุ้นเส้นในการแกะผักแล้วก็ซอยหอม ใช่ไหม
ซอยพริก
<laughs> ซอยพริก <laughs> นะ แล้วเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยโฟมครับ แบ่งเป็นถ้วยโฟม บอมบ่ต้องตักหลายก็ได้เนาะ เอาแบบพอดีพอดีก่อน เราค่อย แล้วบ่ได้บ่พอค่อยมาเติม น่าจะเริ่มหิวแล้วนะฮะ ออกมาจากรังนะครับตอนนี้ฮะ แตกวื่นๆ ครับนะ
นี่บ่พอกับปรุงเอาเด้อ
ออกมาจากรังครับ วื่นๆ แล้วครับ โอเคครับ วันนี้เรียงแถวเหมือนเดิมครับ เลี้ยงข้าวสวยครับ นะ
มีชีวิตที่ขี้แตก
รอบ <laughs> อย่าพูดเรื่องขี้แตก ไม่เอา ไม่พูดแล้ว เออ บ่เว้าแล้ว <laughs>
ต้องไปกินน้ำหมูลูก
อะตอมบ่อยาก อะตอมอารมณ์บ่ดีครับ บ่อยากครับ ขอเงินแม่บ่ได้ครับมื้อนี้ ได้มาจักบาท
โอ้
โอ้ มีเงิน 300 อ่ะ
มา
โชว์ดู เสี่ยอะตอม
เสี่ยอะตอมเนี่ยนี่
โอ้ย เลี้ยงหมูแล้วมึง
อะตอมจะเลี้ยงขนมเนี่ย อะตอมจะเลี้ยงขนม